สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เรื่องราวข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับช่องตองพรพรหมครับ มีท่านผู้ชมถามว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะมีเงินเข้า หนึ่งพัน จะมีเงินเข้า ห้าพัน จะมีเงินเข้า ห้าพัน ให้กดเงินสดได้จริงๆไหม เพราะไปดูที่โซเชียล อื่นๆเห็นมีการโพสต์การแชร์กันทุกวันเลย หรือว่าที่เขาโพสต์เขาแชร์กันนั้นเป็นข่าวปลอมอันนี้มีผู้ผู้ชมทางบ้าน ถามมานะครับอ่าเดี๋ยวจะตอบ แล้วก็ หัวข้อวันนี้เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนี่ จะมีเงินเข้าบัตรอีกเท่าไหร่ นะครับก่อนที่จะ เล่าเรื่องเงินเข้าบัตรก็ คำถามครับที่ถามมาบอกว่าจะกดเงินสดได้ หนึ่งพัน หรือ ห้าพัน นั้นมีจริงๆไหมหรือว่าเป็นข่าวปลอม คำตอบก็คือเป็นข่าวปลอมครับ เงินพันเงินห้าพันไม่มีจะเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับช่วงนี้ มีแต่เงินปกติครับที่เคยได้ทุกเดือนก็ได้ นะครับเงินพิเศษ มากไปกว่านี้ไม่มีนะครับ แล้วทีนี้เดือนพฤศจิกายนนี่ยังเหลือเงินเข้าบัตรอีกเท่าไหร่ ก็ จะเหลือเงินเข้าบัตรอีกหนึ่งวันหนึ่งรายการครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะเหลือเงินเข้าบัตรจะมีการเติมเงินเข้าบัตรอีกหนึ่งครั้ง ก็คือวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเติมเงินเข้าบัตรให้สองร้อยบาทไปกดเงินสดได้ เฉพาะผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็ไปกดเงินได้ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน หกสี่ สองร้อย บาทนะครับส่วนท่านอื่นๆไม่ได้นะครับนี่เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเหลืออีกรายการเดียวเท่านั้นในเดือนนี้นะครับ ส่วน หนึ่งพัน ห้าพัน หรือเท่าไหร่พันก็แล้วแต่ที่มี แวดวงโซเชียลแชร์กันนั้นเป็นข่าวปลอมทั้งสิ้นครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ